อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 หมดพิษสงไปซะ หมอผีเปรู เล่นทำของใส่เนย์มาร์ก่อนเกมคัดบอลโลก เหล่าหมอผีเปรูทำคุณไสยใส่เนย์มาร์อย่างเช่นการทำตุ๊กตา เพื่อให้สื่อถึงแข้งชาวบราซิเลียน พร้อมกับเล่นงานตุ๊กตาตัวที่ว่า หมอผีหลายคนของเปรูทำพิธีร่ายคำสาปใส่เนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิล ก่อนหน้าที่ทั้งสองชาติจะเจอกันในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ บราซิลออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงด้วยการเอาชนะโบลิเวีย 5-1 ซึ่งเนย์มาร์ทำคนเดียว 2 ประตูในเกมนั้น แถมยังทำได้ 1 แอสซิสต์อีกด้วย ขณะที่เปรูออกไปเสมอกับปารากวัย 0-0 ในนัดแรก ทางนี้เหล่าหมอผีพยายามทุกทางเท่าที่จะทำได้เช่น การเหยียบรูปของเนย์มาร์ การทำตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อให้เป็นตัวแทนของดาวเตะเลือดแซมบ้า พร้อมทำหลายอย่างใส่ตุ๊กตาตัวนั้น เช่น การมัดเท้าและเอาเข็มแทงขาเป็นต้น เฟลิกซ์ รอนดาน หนึ่งในหมอผีชาวเปรูเผย เราทำให้เนย์มาร์หมดพิษสงด้วยการมัดเท้าของเขา เรามัดเท้าของเขาเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่อยู่ในสภาพที่ดี วิ่งไม่ได้เล่นไม่ออก มันเป็นพิธีการที่ทำขึ้น เพื่อจะเล่นงานจิตใจของเนย์มาร์เพื่อที่เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำไม่ได้ และนั่นคือการทำประตู ที่จริงนอกจากเนย์มาร์แล้วเหล่าหมอผีของเปรูยังพยายามเล่นคุณไสยใส่คาเซมิโร่ด้วย เพียงแต่ไม่รุนแรงเท่าของเนย์มาร์ นอกจากนี้พวกเขายังทำพิธีเชิงสร้างพลังงานให้นักเตะตัวเองเช่นกัน เดดิเย่ เดชอง เทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสตำหนิการทำหน้าที่ของแอนโทนี เทเลอร์ ผู้ตัดสินชาวอังกฤษในเกมที่พ่ายกับเยอรมัน 2-1 ว่าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมตุกติกของผู้เล่นชาวดอย อันโตนิโอ รูเดเกอร์ จนพวกเขาพลาดได้จุดโทษ เพราะหากเป่าลูกดังกล่าวผลการแข่งขันอาจจะเปลี่ยน โดยเดเกอร์มีจังหวะเหนี่ยวลองดานโกโลมัวนี่ที่หลุดไปเกือบสุดเส้นหลังล้มลงไป แต่เป่าผู้ดีเพิกเฉยจนบรรดาแข้งน้ำหอมประท้วงนำมาซึ่งการบ่นหลังจบเกม ก็ไม่ประทับใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเท่าไหร่ แต่ท้ายที่สุดเราก็แพ้ เพราะเราไม่สามารถเค้นผลงานระดับสูงสุดอย่างที่อยากถูกขอร้องได้ การเสียประตูตั้งแต่ 4 นาทีแรกคือหายนะใหญ่หลวง เรายังมักช้ากว่า 1 ก้าวเวลาดวลตัวต่อตัว เราหลุดตำแหน่งนำไปสู่การได้ประตูขึ้นนำของเยอรมัน ก็ไม่อยากจะบอกว่าเราให้ของขวัญพวกเขาทั้ง 2 เม็ด คิวต่อไปของทัพเรือเบอร์คือยูโร 2024 รอบคัดเลือกพบกับเนเธอร์แลนด์ที่นครอัมสเตอร์ดัมในวันที่30ที่นครอัมสเตอร์ดัมในวันที่ 13 ตุลาคม โดยหากสามารถเก็บชัยชนะได้ก็จะตีตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายที่เยอรมันทันที เอซีมิลานที่กำลังเตรียมพร้อมในเกมบิ๊กแมตช์เซเรียอากับอินเตอร์มิลานในวันเสาร์นี้ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของโอลิเวีย ชิรูและปีแอร์ กาลูลู ชิรูถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสหลังมีอาการเจ็บข้อเท้าระหว่างเกมการแข่งขัน และตอนนี้ก็กลับมาอย่างมิลานเนโลแล้วเพื่อซ้อมแยกแบบส่วนตัว นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการฟื้นฟูและนักข่าวยังคงมั่นใจอย่างมากว่ากองหน้าประสบการณ์สูงจะสามารถลงตัวจริงในเกมพบกับอินเตอร์ได้ แต่ก็ไม่สามารถพูดแบบเดียวกันได้กับกาลูลูที่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและจะมีการตรวจในวันพฤหัสบดีหรือวันศุกร์ นักเตะที่กลับมาเข้าแคมป์ในวันอังคารจากการไปรับใช้ชาติได้แก่ ซามูเอล ชุกุเอเซ่ ลาเด ครูนิช ไซมอนเคียร์ ไทยานี่ ไรเดอร์ส และยูกาโยวิช วันพุธพวกเขาจะได้ลาเฟล เลเอากลับมา จากนั้นก็จะเป็นดาวเด่นของทีมชาติอเมริกาอย่างยูนุส มูซาและคริสเตียน พูลิซิชในวันพฤหัส ฟิคาโย โทโมรีกองหลังทีมชาติอังกฤษติดโทษแบนในเกมพบกับอินเตอร์พอดี